สวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามา เล่นในโหมดสร้างตัวแล้วกันนะฮะคราวนี้กับผมซีซ่าเนี่ยฮะ เราจะมาสร้างตัวละครกัน create new superstar <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ครับ ผมขอตัดฉากดีกว่าเอาไม่ตัดแม่งละอะ <laughs> อะไรเนี่ย หน้าตา เดี๋ยว ผม อันนี้เสร็จแล้วค่อยมาดูกันดีกว่าแล้วกันนะฮะ <laughs> หลังจากแต่งตัวไปสักพักหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วกัน อะไรวะเนี่ย ชูยูโนเชิญโอเค เราไปเริ่มสตาร์ทเลยนะฮะ My Career ของผมเอง <laughs> โอ้ย โหเมื่อกี้ทำตั้งนานนะฮะแบบรู้สึกว่ามันนานมากๆเลย แบบ แล้วนี่ไม่ได้เปิดเพลงเมนู music อีกโอ้โหตายละชีวิต <laughs> อ่ะ เดี๋ยวจะ เอา แป๊บนี่ฮะ รอสักครู่ ปับปับปับปัมปัมปัม อ้าว ไม่ให้ซ้อมเลยเหรอ เดี๋ยวนะมาให้จอยแล้ววะ งง โอเค เดี๋ยวเรา ปั๊มเลยแล้วกัน จริงๆมันจะให้อ๋อนี่ไง start training โอเคโอเค <laughs> นึกว่าแบบไม่มีซะแล้วนะฮะ ตกใจตกใจ โอเค เรามาเริ่มกันเลยฮะนักมวยปั้มจากประเทศไทย MC ซ่าฮะ เดินมาอย่างเท่ หุ่นเพียวสเลียวลมมาเลยนะฮะ
All right, so today you'll be training with Enzo Amore. He's going to help you learn a few things.
วันนี้เราต้องมา train กับ
Get in there and we'll get started.
คนนี้นะ สู้เขาไอ้น้อง โอเคนะไอคนหัวโล้นนี่นักมวยปั้มเก่านะฮะ จำชื่อไม่ได้ มันให้ทำอะไรวะ เดี๋ยว กด C 1 กด R หมุน โอเค เอ้า มันหมุนไวแท้ล่ะ ได้ละ ได้ละ แดงละ เอาคืน แดง ล็อก
Okay, let's start by getting into a grapple position.
โอเค ไป step ต่อไป
Then we'll go from there.
นะฮะ นี่ให้ทำอะไรวะ working home หมุน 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 ไอ้เหี้ยมันหาเจอก่อน เออ
Great job.
บรรลัย
Let's move to something else. Get into position.
ลืมเปิดไอ้นี่อะไรนะ เขาเรียกว่า audio เอ้ย ไม่ใช่ดิ subtitle submission โอเค บูท7เดี๋ยว ลืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ซ้ายมือมันแคนไอ L1 มัน cancel นะฮะ ยอมแพ้ดิวะ โอเค ผ่านนะ
All right, that looked good. Let's keep it moving.
อะไรวะเนี่ย กด2เออ
That's what I wanted to see.
เออดี มากไอ้น้อง
I think that's good for now. Go take a break.
ถือว่าทำดี ไปพักได้ ขอจับมือเลยครับพี่ โอเค นายเก่งมากไอ้น้อง เดี๋ยวเราต้องมาปั้มกันแล้ว โอ้โห นี่ฮะ ดูดิ ดูตัวผมมีประเทศไทยด้วยนะฮะตรงหน้าอก <laughs> ให้รู้ว่ามาจากไทยโหพี่แม่งเท่มากเลยนะ มาคุยกันสองคน <laughs> รอสักครู่ พักชมสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยฮะ <coughs> ลืมเปิดเมนู music มันนะ เพลงไม่เลยไม่ดังนะ ได้ 500 SP นะฮะสำหรับ training ไปต่อเลย โอเค go กด start go my home skip มันให้ปั้มเลยเหรอ อ่ะ ปั้มก็ได้อ่ะ จัดให้ โอ้ย ภาคแล้วตอนนี้อัดคลิปตอนดึกๆนี่รู้สึกแบบ สมองคิดไม่ทันเนี่ยต้องอัดแต่หัวค่ำ
All right, I want to see what you could do in a real match. I'm pairing you up with Tyler Breeze.
เดี๋ยววัน นี้เราจะทำแมต ช์จริงให้ดูนะ
He's a former #1 contender for the NXT title.
นายต้อง ขึ้นไปสู้กับคนนี้
If you get past him, we'll be sure to debut you at NXT in the near future.
นายต้องสู้จริงวันนี้นะ ดูสิ skill นายเป็นไง ประมาณนั้นนะฮะ แหมไอสัตว์ดูเขายืน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรา โจโค้ดไลน์ จับซูเพก กระทืบกระทืบเข้าอกอก อก ชก ตบอุ๊ยเฮียมันสวน จอยเตะเอ้ยไม่เตะ จับ หน้ากระแทกพื้นขึ้นเชือก เหินหาว เตะเข้าให้ เตะเข้าหลัง จับหมุน จับ ท่าไหนเนี่ยโอ้โห power bomb เฮ้ยมันท่าอะไรวะ ช่างมันนะ <laughs> อุ๊ยสัตว์สวนกู DDT มันอาจสวนพี่อะน้อง อย่าหวังได้เกิดเลยไอ้สัตว์หักคอ นะ อันนี้คือ ฝึกเสมือนจริง ก่อนที่จะไปปั้มในศึก NXT เนี่ย เอาเฮียวืดเน่ ชก ชก เขเอ้ย ศอกเอ้ยไม่ใช่เข่าโหตีนถีบหน้าไอชิบหายโหดชิบหายเลยนะ เดี๋ยว อันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะว่าจะไปนี่แหละไปอะไรนะไปเปลี่ยน skill signature ใหม่ เพราะรู้สึกมันให้มาแบบ กระหลงกงเหลือเกิน เหนื่อยเหนื่อยวิ่งไม่ได้เหนื่อยเนี่ยถ้ามันหลอดสีฟ้าบดมันจะเหนื่อย ชาร์จพลังอ่ะ โอ้ยตบตบตบหลังมีเหลือง หลังมีเหลือง จับ โอ้โหโอ้โหเว้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคิดนานแท้ล่ะ แม่แรงเยอะจริงๆ โอ้โห ต้องรอดู signature มันเนี่ย signature มันอะไร ดูอ่ะ Special Move Signature ให้ทำไงวะ อ๋อ เมื่อนอน lower body อ่ะ ได้จัดให้ เราต้องดู signature ของตัวเราก่อนนะ ว่ามันยังไง อย่างนี้เหรอ เดี๋ยว จับลากก่อน มันไม่โดน ลุกมาทำเอาไอ้เหี้ย มึงสวนกูทำไมไอ้สัตว์ นอนไปก็เอาไอ้เหี้ย ชิบหายละ กดไม่ทันอีกกูเอา รู้สึกมันช้าๆแต่ผมต้องไปปรับให้มันวิ่งไวๆหน่อย มึงเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับกูใช่ไหมไอ้ฟาด โอ้ย signature ไอ้เหี้ยมึงลุกมาทำไม อ๋อนี่ก็ได้นะ signature เมื่อกี้มันยืนก็ได้ เราไม่รู้ ขอโทษทีอ่ะ กูรอชาร์จ finish เลยกัน กด 4 นะฮะ 4 หรือสี่เหลี่ยมของเรา จับ เอาไอ้เหี้ย submission เหรอ เว้ยท่าส้นตีน มึงจะ กด 8 กด 8 ทำไม อ๋อกด8จะขึ้นไม้กดเอาท่าไหนดีนะประมาณนั้นกดเลยแล้วกันมึงอาจตายแล้วก็ได้ one two แม่อึดจริงๆ เตะเข้าให้ไอ้สัส วิ โอ้โหเขกกะโหลก ไอหาแล้ว นี่ DDT โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย กดละ one two โอ้โหอึดจริงๆไทเลอร์บรีด มึงจะอึดไปไหนซับเนี่ย จับ ยังไงยังไง ก็ไม่เคยเห็นท่านี้เลยเว้ยอ้าวไอ้เหี้ย submission ไอ้สัตว์เอ้ย กดไม่ทันเวลาใช้จอยมันจะแบบเวลากดไอ้พวก submission ขึ้นมาเงี้ยฮะมันจะให้ ต้องไปกดไอ้ตัวนี้นะอนาล็อกด้วยนะเวลาเล่นไม่ต้องกด เพราะเดี๋ยวมันไม่วิ่งให้เรา ถ้าอะไรนะถ้าแบบ สมมุติเราเล่นเงี้ยไม่ต้องกดปุ่มให้มันอนาล็อกนะ เวลาใส่ submission นี้ค่อยไปกด เพราะมันจะไม่วิ่ง ผมเป็นนะคนอื่นเป็นบ้าง โอ้ย ศอกเขาให้ โดนจิกหน้าโอ้ย ให้กูพักก่อนไอ้สัตว์ โอ้ย อุ้ยเชี่ยแล้ว กดแป๊ดไม่ทันชิบหายเอ้ยเล่นกูจังเลย เดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยวมึงเจอกู เอาละไอ้สัตว์ มึงเจอ signature แน่ ศอกเข้าที่ท้อง อุ๊ย ซิกซิกซิก ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันนะ ตีทีได้หนึ่งดอกนอนไปซะนอนไปซะ กูจะใส่ท่ามึงละ Signature นั่นแหละ จับยังไง ทุ่มโอ้โห กดเลยแล้วกัน ว่าน่าจะน็อกกันละไม่น่ารอดละ one two three ไอ้สัตว์ มึงจะอึดไปแล้วนะไอ้เหี้ย เดี๋ยว finish มันอะไรวะ standing in front เอาอยู่ข้างหน้า standing behind เออ เมื่อไหร่มึงจะ จบกูกดละกดละ มึงอย่าลุกมานะ one two ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่ ตายหงตายหาเดี๋ยว game speed กัน Game speed ไม่มีนะวะต้องไปปรับข้างนอก เออ อือ อืม มึงตายสักทีเฮ้อะ โอ้ย กูเหนื่อยแล้ว <laughs> กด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  โอ้ย <laughs> โอ้ไอ้เหี้ย ไอสัตว์เอ้ย นี่ signature ท่าที่สอง ไอสัตว์ ไม่ตายไหมตายลุกขึ้นมาใหม่ เหี้ย จะตายได้หรือยัง ไอสัตว์เอ้ย มึงให้ใส่ submission ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยโหแม่งเกมแม่ง ควย กว่าแม่งจะตายเหี้ยเอ้ยเริ่มหัวร้อนไอ้สัตว์ เริ่มมีอารมณ์ เริ่มมีอารมณ์นิดนึงฮะ แม่ง กดยากกดเย็นจริงๆ เอ้า ไอสัตว์เอ้ยกว่าจะได้ โอ้ยถ้าฝึกเนี่ยมันจะไม่มีเสียงคนดูนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอ part หน้าแล้วกัน part นี้คงจะยาวแล้วล่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ